สวัสดีครับ ถ้าไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้เป็น BMW นะครับ เป็น SUV นะครับ เป็น SUV นะครับ คันนี้นะครับปี 2013 นะครับ เป็น BMW X1 นะครับ เป็นรุ่น Lci S นะครับ Direct Line นะครับ คันนี้ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งเป็นกระจังหน้าแถบสีนะครับ กระจังหน้าแถบสีนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างทำมาใหม่นะครับ น็อตเดิมไม่ขยับนะครับ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์มากพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้สมบูรณ์มากนะครับ อะไรนะครับ เบิกศูนย์ทุกอย่างนะครับ มีบิลให้นะครับ โช้คแหลกยางรองแท่นเครื่องนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงล่างทำใหม่นะครับ ยางปี 21 นะครับ ยางปี 21 นะครับ ยางปี 21 นะครับ คันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในสวยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยมากนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยกว้างนั่งสบายนะครับ เหมาะสำหรับเดินทางไกลนะครับ สบายมากนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เหมาะมากนะครับ คันนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นเอกสารพร้อมโอน ไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ หนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ภายในสวยนะครับ คันนี้ขายพร้อมกับทะเบียนประมูลนะครับ ทะเบียนประมูลสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นเจ้าของนะครับ เจ้าของเป็นมือเดียวนะครับ มือเดียวออกป้ายแดงนะครับ หายากนะครับ คันนี้สีสวยเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว นะครับ สนใจนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างติดต่อได้เลยนะครับ รถอยู่พระราม 2 ซอย 28 นะครับผม